สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง อากาศเย็นจ่อยจ่อยครับพี่น้อง พาพี่น้องออกยามบ่วงคือเก่าแล้วครับ หมายกะหมายเก่าครับพี่น้อง หมายที่ลุงคมเคยมาใส่ล่ะ พอดีใส่ค้าง บ่ได้กู้ครับ เป็นหนูคั่วก็เลยใส่ถิ่มไว้ครับ เมื่อคืนก็ได้อยู่สองหางนะครับ เมื่อเช้ามาหามันออกอีกครับพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน ว่าสิหมานบ่หมานเนาะเช้านี้ นี่ครับ แล่นอยู่พุ้นนะครับ ออกไปหากินในป่าเขาพุ้นแล้วครับ หลบเก่งมาแต่ไหนครับพี่น้อง หนูน้อยก็หลายครับ แล่นเตะบ่วง ลั่นสนั่นเลยครับ โอ้ หลังนี้ก็ถืกหนูน้อยตำอีกแล้วครับพี่น้อง ถืก ลั่นบ่ถืกครับ พี่นะครับ จ่อคันแทหมุนหมดครับ ตัวใหญ่มันกะ เดี๋ยวก็ลงไปเล่นในป่าเขาพุ้นครับพี่น้อง ว่าหาตัวบ่ทันพ้อ สิมีตัวบ่มีตัวเนาะ เอ้า เสร็จพี่น้อง เสร็จแล้ว นี่ครับ เสร็จลุงคมจนได้ครับ ครับ อึ๊บ ใส่กำลังพอดีพอดีครับ กำลังงามครับ มาแล้วครับ มาแล้ว เดี๋ยวผมจับกันได้เป็นไงเด้อ โอ้ หยิกหมดครับพี่น้อง อ้วนปักเลยครับท้อง หนูนานี่หายห่วงครับ เรื่องความมันครับ ติดหลังคาหน้าครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ อู้ อ้วนคักครับ เต็มท้องเลย อันเนี้ย หมานๆ ครับพี่น้อง หลังนี้ก็ต้องเปลี่ยนแล้วครับ <laughs> เห็น เด็กหยุดเต็มที่แล้วครับ ใส่ต่อบ่ได้ขาดแน่นอนครับพี่น้อง แต้มแรกมาแล้วครับพี่น้อง ไป ยามต่อครับ หาลุงคมกะ ขอตัดคลิปส่ำนี้กันนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมันสิยาวเกินครับ มันมีโตลุงคมสิถ่ายเบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อ หลังนี้ก็ถืกลั่นครับ บ่ถืกคือกัน โอ้ย ว่าสิตัดคลิปก็เห็นนางเจ้าก่ออยู่อีกตัวหนึ่งครับพี่ <laughs> เป็นหนูน้อยครับ เป็นหนูไซส์เล็กครับ นี่ครับ ที่ลั่นโป่งได้ดีนะครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่หนูท้องขาวนี่ครับพี่น้อง นี่ เมื่อคืนลุงคมก็ปล่อยไปหลายเลยครับ ใส่นี่ เอา เดี๋ยวปลดมันออกกันครับ ส่ำนี้กันนะครับ